พุทธธรรมแห่งการตรัสรู้ ในเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูกจะขอเฝ้าทูลถาม ถึงข้อธรรมบทที่ ห้าสิบหกนะเจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าขา หลายครั้ง ที่ลูกเห็นว่า พระผู้หลุดพ้นแล้วคือองค์พระอรหันต์ ที่ยังมีชีวิตอยู่นะเจ้าค่ะ พระอรหันต์ที่ยังเป็นมนุษย์อยู่ ลูกเห็นว่า ก็จะแสดงอาการโกรธ หรือว่าอาการดุ อาการเหล่านี้ ก็เป็นเพียงแค่อาการทางกายที่แสดงออกไป แต่คนโดยทั่วไป เขามองดู เขาก็คิดว่านั่นคือความโกรธ การดุด่า การต่อว่าบอกสอน กับผู้ที่มีกิเลสยังมากอยู่ ผู้ที่ยังถูก ขัดเกลาเจรไน และท่านก็ควบคุมระบบระเบียบ เพื่อฝึกฝน ให้ลูกศิษย์ หรือว่าคนที่เดินตามได้เดินถูก ในช่องทางที่ถูกต้อง ทีนี้อาจจะดูเหมือนยังดุยังมีความโกรธ เหมือนกับว่ายังไม่ค่อยดีอย่างนั้นนะเจ้าค่ะ แต่ว่าลูกก็พอจะเข้าใจอยู่ แต่คนอื่น ที่เป็นคนธรรมดา เขาอาจจะเข้าใจบ้าง ไม่เข้าใจบ้าง วันนี้ลูกจึงจะขอถึง พระพุทธองค์โปรดจงเมตตา แสดงธรรมให้ลูกได้ฟัง ในเรื่องของ อารมณ์ความโกรธ หรือ ไฟ กับพระอรหันต์นะเจ้าค่ะ ดีแล้วล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ถ้าอย่างนั้นก็จงตั้งใจฟังให้ดี ฟังแล้วเมื่อได้คำตอบแล้ว ก็คงจะรู้คงจะเข้าใจตามความเป็นจริงนะ พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย การบำเพ็ญปฏิบัติ สามารถฝึกฝนจนเป็นองค์พระอรหันต์ได้แล้วก็จริง แต่การดำเนินชีวิต ยังคงต้องดำเนินอยู่ในโลกสมมุตินี้ และในโลกสมมุตินี้ ก็เป็นธรรมดาที่ยังคง ต้องมีการต่อสู้ และการต่อสู้นั้น ก็คือต่อสู้กับกิเลสตัณหา ต่อสู้ เพื่อที่จะ ตีกรอบให้สิ่งที่ดีนั้นมีที่อยู่ สิ่งที่ไม่ดีนั้น ดันออกไปเอาออกไป พระอรหันต์ ผู้เป็นครูบาอาจารย์ เมื่อตนเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ย่อมชนะกิเลสในตนแล้วแหละลูก แต่ว่า ยังมีกิเลสของผู้อื่น ที่จะต้องช่วยเขาในการต่อสู้ จะต้องควบคุมช่วย จะต้องกระเทาะออกเพื่อช่วย จะต้องขัดเกลาเจรไนเพื่อช่วย ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย บางครั้งก็เลยดูเหมือนจะดุเดือด บางครั้งก็เลยดูเหมือนว่าจะโกรธ แต่จริงแล้ว พระอรหันต์ทั้งหลาย ย่อมเป็นผู้รู้ผู้เข้าใจดีว่า สิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำ ทำไปเพื่ออะไรเพราะอะไรทำไมต้องทำ และอารมณ์โกรธ ก็ไม่ใช่อารมณ์โกรธ ที่จะเกิดขึ้นเพื่อทำลายทำลายอะไร ไฟ ที่ควบคุมได้ ย่อมมีประโยชน์เกิดประโยชน์โลก และย่อมไม่เป็นโทษ แก่บุคคลผู้ควบคุมไฟนั้น แต่ที่จริงแล้ว โลกใบนี้ก็ขาดไฟไม่ได้ ถ้าไม่มีไฟ ก็ดำเนินต่อไปไม่ได้ เช่นเดียวกันละลูกเอ๋ย บางครั้งก็มีความดุ บางครั้งก็ต้องด่าต้องบ่นต้องตักต้องเตือน ต้องสั่งสอนมีกฎเกณฑ์กติกา ให้ต้องดำเนินตาม ก็เพื่อที่จะช่วยขัดเกลาเจรไนดวงจิตผู้เป็นศิษย์ ผู้เดินตามทั้งหลาย แต่พระอรหันต์ ย่อมเป็นผู้ที่รู้ดีว่า ขอบเขตของไฟนั้น จะใช้แค่ไหน มากน้อยแค่ไหน จึงจะสามารถพอดีกับการใช้งานคือผู้ควบคุมอารมณ์นั้นได้ลูก ดูจะโกรธแต่จริงๆแล้ว ไม่ได้โกรธ เพียงแค่ใช้สภาวธรรมที่เหมือนโกรธนั้น เพื่อปรับให้ ดวงจิตผู้ที่ควรจะได้รับการเจรไนนั้น ได้รู้ตื่นรู้ตัว ได้ปรับเปลี่ยนปรับปรุงแก้ไขเท่านั้น ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย บุคคลผู้ควบคุมไฟได้ ย่อมไม่ร้อนตนเองเพราะตนจะไม่เอาตนไปจุ่ม ในไฟนั้น ย่อมไม่ลามไป ทำให้สิ่งอื่นนั้นมอดไหม้ไปด้วยทำให้เกิดความเสียหายลูก เพราะควบคุมไฟได้ และย่อมทำให้เกิดประโยชน์เหมือนเช่นเดียวกันกับการ ก่อไฟเพื่อทำกับข้าว เพื่อหุงข้าวก็ต้องใช้ความร้อนจึงจะสุก แต่เมื่อไฟนั้นติดอยู่เฉพาะในก้นหม้อ ก็ย่อมไม่มี ผลอะไรที่จะเสียหายนอกจากประโยชน์ ก็เมื่อไฟนั้นไม่ได้ ร้อนคนที่ ก่อไฟหรือว่าคนที่หุงข้าว คือการเอาตนเข้าไปอยู่ในไฟ ไฟนั้นย่อมไม่ทำลายทำลายบุคคล ผู้ที่ ก่อไฟนั้น ก็เมื่อ ถ้าหากว่า บุคคลผู้กินข้าวไม่ต้องไปอยู่ในหม้อข้าว ก็ไม่มีความเสียหายอะไร แต่ข้าวและกับข้าวเหล่านั้น เมื่อหุงเสร็จ ต้มเสร็จจนสุกก็ย่อมก่อเกิดประโยชน์ บำรุงเลี้ยงกาย ดำเนินชีวิตไปให้แก่บุคคลทั้งหลาย ฉะนั้นอารมณ์ความโกรธหรือไฟในพระอรหันต์ จึงเป็นไฟที่ควบคุมเพื่อให้ทุกอย่างนั้นดำเนินไปสู่ทิศทาง ที่ดีที่ควรที่ถูกต้องเท่านั้น ตราบใดที่พระอรหันต์ทั้งหลายยังมีกายหยาบอยู่ และยังต้องดำเนินชีวิตไปอยู่เพื่อช่วย ดวงจิตอื่นเพื่อสอนสั่งธรรม จึงยังคงต้องมีสภาวะ คล้ายกับว่ายังมีความโกรธอยู่แต่ไม่ต้องห่วงหรอกลูก เพราะว่าความโกรธ คือไฟในพระอรหันต์นั้น พระอรหันต์ย่อมควบคุมได้ดี ไม่ไหม้ตนเองไม่เผาผู้อื่น ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแน่นอน ย่อมจะทำให้เกิดประโยชน์และควบคุมทิศทางได้ แม้แต่เอามาเผากิเลส เอามาทำให้เหล็กที่แข็งแกร่งนั้น อ่อนตัวลงเพื่อที่จะดัดใหม่เป็นรูปร่างใหม่ได้เท่านั้น ฉะนั้นไฟในพระอรหันต์จึงเป็นไฟที่มีประโยชน์ลูก การแสดงท่าทีอาการว่าเหมือนจะโกรธของพระอรหันต์ จึงมีประโยชน์ เหมือนไฟที่ใช้ ต้มหุง เหมือนไฟที่ใช้ในครัวเรือน เหมือนไฟที่ใช้ เพื่อที่จะผิงในยามหนาวเหมือนความอบอุ่น เหมือนไฟที่ใช้เพื่อความอบอุ่น เช่นนี้ล่ะลูกเอ๋ย ไฟในพระอรหันต์ การดูว่าจะดุจะด่าจะโกรธ สิ่งเหล่านี้ ก็เป็นเช่นนี้ล่ะลูก ต่อไปก็ลองพิจารณาดูนะ พระพุทธเจ้าน้อย พิจารณาเพิ่มเติมในประการที่หนึ่งดังนี้ว่า ผู้ที่เป็นพระอรหันต์แล้ว ย่อมเป็นผู้ที่รู้ผู้ที่ตื่นผู้ที่เบิกบาน รู้การที่ควรและไม่ควรได้เป็นอย่างดี ย่อมเป็นผู้มีสติ อยู่เหนืออารมณ์ทั้งปวง ฉะนั้นย่อมเป็นผู้ควบคุมไฟได้ให้อยู่ในอำนาจ ย่อมเป็นผู้ควบคุมน้ำได้ให้อยู่ในอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือไฟ ถ้าเราสามารถที่จะควบคุมได้ย่อมเกิดประโยชน์และเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ เพราะมีประโยชน์กับการดำเนินชีวิตมาก แต่พระอรหันต์ ย่อมเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้รู้การที่ควรและไม่ควร จึงใช้ อารมณ์ที่ กระทบเข้ามาหรือสิ่งที่ต้องดำเนินไปเพื่อที่จะเจริญในดวงจิตทั้งหลายเหล่านั้นนั้น ให้เกิดประโยชน์เหมือนบุคคล ผู้ใช้ไฟใช้น้ำเป็นและควบคุมได้ ย่อมไม่ทำร้ายทำลายผู้ใช้ ผู้บริโภค ฉะนั้นลูกเอ๋ย การที่องค์พระอรหันต์จะแสดงท่าทีว่าโกรธนั้น จึงไม่มีโทษอะไร มีแต่การที่จะช่วยเจรไน ช่วย ฝึกฝนขัดเกลาให้ ศิษย์ทั้งหลายจิตทั้งหลายผู้เดินตามได้รู้ตื่นเท่านั้นล่ะลูก ต่อไป ในประการที่สอง พระอรหันต์ ย่อมเป็นผู้รู้กฎเกณฑ์ของโลก ย่อมเป็นผู้ไม่ทำในสิ่งที่ผิด เป็นปกติธรรมดาอยู่แล้ว พระอรหันต์ ย่อมไม่ปรารถนาที่จะสร้างกรรม ให้กับใคร ให้ก่อให้เกิดโทษเกิดกรรมแก่ตน เพราะไม่มีประโยชน์อะไรที่จะทำเช่นนั้น พระอรหันต์เป็นผู้รู้แจ้ง ในกฎของกรรมเป็นอย่างดี มันไม่มีอะไรจำเป็นที่จะต้องไปทำอะไรไม่ดีกับใคร เพื่ออะไร เพื่อให้โทษให้กรรมนั้นกลับมาเกิดแก่ตนหรอกลูก นอกจากความเมตตาสงสาร จึงต้องคอยดูแลและช่วยเหลือบอกกล่าวตักเตือน แล้วก็เป็นความเหน็ดเหนื่อยมาก ของพระอรหันต์ผู้ที่ต้องทำหน้าที่เหล่านี้ แต่ท่านก็จำเป็นต้องดำเนินไปดำเนินไป อย่างนั้นเองล่ะลูก ฉะนั้นพระอรหันต์ เป็นผู้รู้กฎธรรมชาติได้เป็นอย่างดี จึงไม่สร้างกรรมเพื่ออะไร ถ้าไม่มีประโยชน์นะลูก จะทำในสิ่งที่ผิดไปเพื่ออะไร จะอยู่ๆแล้วก็ไปดุไปด่าใครโดยไม่มีเหตุมีผล เพื่อการที่จะต้องเบียดเบียนเขา เพื่อการทำให้เขาไม่สบายใจอย่างนั้นเพื่ออะไรล่ะลูก พระอรหันต์ย่อมจะไม่ทำเช่นนี้เป็นแน่แท้ ลูกเอ๋ย พระอรหันต์เป็นผู้รู้ รู้กฎของความไม่เที่ยงแท้ของทุกสรรพสิ่งเป็นได้เป็นอย่างดี จึงไม่จำเป็นต้องไปทำผิด เพื่อที่จะให้อะไรเป็นอะไร ท่านย่อมรู้ดีว่า ในที่สุดทุกอย่างก็แค่สมมุติ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปและในดวงปัญญาอันรู้ตื่น ย่อมเห็นทุกอย่าง มีสักแต่ว่ามี ไม่มีผลอะไร ที่จะเกิดแก่ท่านอีกต่อไป จึงเห็นทุกอย่าง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป จึงเห็นทุกอย่าง มีกับไม่มีเสมอเหมือนกัน เป็นกับไม่เป็นเสมอเหมือนกัน จึงไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรผิดเพื่ออะไรทั้งนั้นละลูก พระอรหันต์ เป็นผู้รู้กฎเกณฑ์ กฎกติกาของโลกของวัฏสงสารนี้ได้เป็นอย่างดี จึงไม่ต้องทำผิดอะไรเพื่ออะไรสร้างกรรมไปทำไม เมื่อเป็นกรรมที่ไม่ดี จะทำในสิ่งที่ผิดไปทำไม ในเมื่อทุกอย่างก็เป็นแค่สมมุติ เป็นแค่สิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ ต่อไปในประการที่สาม พระอรหันต์คือผู้รู้ ย่อมสามารถควบคุมได้ ว่าจะควบคุม ให้สิ่งที่อยู่ตรงหน้าของตนดำเนินไปในทิศทางใด ย่อมเป็นผู้ควบคุม อารมณ์สิ่งกระทบปัญหา สิ่งต่างๆทั้งหลาย ได้เป็นอย่างดี ควรที่จะควบคุมให้ไป ในทิศทางใด การใดควรพูดดีการใดควรที่จะกระเทาะกิเลส ควรที่จะพูดเพื่อที่จะตีกิเลสให้ขาดให้ตายไปจากบุคคลผู้นั้น เพื่อให้เกิดประโยชน์ พระอรหันต์ ย่อมเป็นผู้ควบคุมไฟ ได้ให้อยู่ในอำนาจของตน ย่อมเป็นผู้ควบคุมน้ำได้ ให้อยู่ในกรอบของการเกิดประโยชน์เท่านั้น จึงไม่ทำลายทำลายใครลูก ต่อไปประการที่สี่ ผู้ที่อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งแล้ว ย่อมไม่เป็นอะไรอีกต่อไป เพราะเป็นของเที่ยงแท้แล้ว คือไม่แปรเปลี่ยน ไปเป็นผู้ มีความรักโลภโกรธหลง เป็นผู้สร้างเวรสร้างกรรมเป็นผู้ทำบาปทำกรรม เป็นผู้ที่จะตกต่ำอีกย่อมไม่มีลูก เพราะพระอรหันต์เป็นของแท้ พระอรหันต์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอีกต่อไป ฉะนั้นการที่พระอรหันต์ จะไปทำในสิ่งที่ไม่ดี เพื่อให้จิตของตนตกต่ำลงไปอีกย่อมไม่มี และจะไม่ทำเช่นนั้นแน่นอน ต่อไปประการที่ห้า ทุกสรรพสิ่งก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป ตามกฎของธรรมชาติกฎของวัฏสงสาร หากว่ายังมีชีวิตอยู่ในวัฏสงสารนี้ เพียงแต่ว่าองค์พระอรหันต์นั้น ย่อมสามารถแบ่งแยกผิดชอบชั่วดีได้อย่างเด็ดขาด ย่อมเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ย่อมเป็นผู้อยู่เหนือการทำดีและทำชั่วทั้งปวง ย่อมเป็นผู้มีสติรู้ตื่นตลอดเวลา เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ฉะนั้นการที่ถ้าหากว่าเราเป็นปุถุชนคนธรรมดา หรือว่าเราเป็นเพียงแค่ ดวงจิตที่ สามารถบำเพ็ญได้แค่ในระดับใด เราก็จงเรียนรู้ แค่ในระดับนั้น จงอย่าเอาตัวเอาตนของเราไปตัดสิน ว่า คนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ ว่าผิดว่าถูกเพราะเรื่องของพระอรหันต์เป็นเรื่องละเอียดลูก แต่วันนี้ สิ่งที่ลูกได้ถามมา คือ เห็นว่าองค์พระอรหันต์ผู้เป็นครูบาอาจารย์ยังต้องดุ ต้องด่าต้องว่า ต้องแสดงอาการเหมือนโกรธ เพื่อที่จะปรามและปราบ ลูกศิษย์หรือว่าผู้ที่เดินตามที่มีความดื้อด้านเกเรทั้งหลาย ดูอาการผิวเผินภายนอกจึงเหมือนยังโกรธอยู่ นั่นเป็นเพราะเหตุอันใดและต้องอธิบายยังไง ให้ทุกคนนั้นได้เข้าใจ เข้าใจง่ายๆก็คืออธิบายว่า ผู้ที่ควบคุมน้ำได้ น้ำย่อมเกิดประโยชน์แก่ตนและผู้อื่น ผู้ที่ควบคุมไฟได้ไฟย่อมเกิดประโยชน์แก่ตนและผู้อื่น พระอรหันต์ทั้งหลายเป็นผู้ควบคุมน้ำและไฟ คืออารมณ์โกรธอารมณ์เมตตา เป็นผู้ควบคุมทุกอย่างให้ได้ให้อยู่ในความพอดี เพื่อดำเนินไปตามเหตุตามปัจจัย เมตตาก็ไม่ได้เมตตามากจนไม่มีขอบเขต จนทำให้ทำร้ายตนทำลายผู้อื่นเบียดเบียนตนเบียดเบียนผู้อื่น การที่จะ มีการช่วยเหลือขัดเกลาเจรไน ที่ต้องใช้ไฟในการดัดเหล็ก ท่านก็ควบคุมไฟได้ ให้ไฟนั้นอยู่ในความพอดีมีขอบเขตและไม่ร้อนท่านและผู้อื่น เพื่อให้เกิดประโยชน์เท่านั้น จึงไม่มีโทษอะไรอีกต่อไปพระอรหันต์ ย่อมเป็นผู้รู้การที่ควรและไม่ควร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว ย่อมรู้กฎเกณฑ์ของโลกวัฏสงสารนี้ได้เป็นอย่างดี ย่อมไม่ทำในสิ่งที่ผิดกติกา เพื่ออะไรอีก เพราะพระอรหันต์นั้น เป็นผู้ที่ สามารถที่จะ อยู่เหนือไฟเหนือน้ำเหนือทุกสรรพสิ่งในวัฏสงสาร พระอรหันต์เป็นผู้ที่เป็นของแท้แน่นอนแล้วไม่มีเปลี่ยนแปลง เพียงแต่โลกนี้ยังคงต้องดำเนินไปตามสมมุติ โลกนี้ยังคงต้องใช้น้ำใช้ไฟในการฉุดช่วย ช่วยเหลือ จึงต้องดำเนินไปตามเหตุแต่พระอรหันต์ ย่อมแบ่งแยกผิดชอบชั่วดีได้เสมอ ลูกทั้งหลายเอ๋ย เช่นนี้ล่ะลูก จงตั้งใจประพฤติปฏิบัติตาม ให้รู้ตามเห็นตามเข้าถึงตามให้ได้ และลูกทั้งหลายก็คงจะเข้าใจ พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ธรรมที่ถามมาก็มีดังนี้ล่ะลูก ดังที่อธิบายไปแล้ว ลูกคงพอจะเข้าใจ นิยามของคำว่า ไฟในพระอรหันต์ ความโกรธที่ดูเหมือนโกรธ ได้เป็นอย่างดีแล้วนะพระพุทธเจ้าน้อย สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟังพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจและพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าแม้บางครั้งดูเหมือนจะดุ และดุมากด้วย บางครั้งก็ดูเหมือนจะโกรธแต่จริงๆแล้ว สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เป็นเพียงแค่สิ่งที่ พระอรหันต์ทั้งหลาย ใช้ไฟเพื่อที่จะดัดเหล็ก ใช้ไฟเพื่อที่จะควบคุมให้อาหารนั้นสุก เพื่อเกิดประโยชน์เท่านั้น พระอรหันต์ย่อมเป็นผู้อยู่เหนือไฟ ย่อมเป็นผู้ควบคุมไฟได้ ย่อมไม่ถูกไฟนั้นทำร้ายย่อมไม่ใช้ไฟนั้นทำร้ายใครจนลุกลาม จนทำร้ายทำลายผู้อื่น พระอรหันต์เป็นผู้ควบคุมไฟได้เป็นอย่างดี คืออารมณ์แห่งความโกรธ พระอรหันต์คือผู้ควบคุมน้ำได้เป็นอย่างดี มีพอประมาณควบคุมน้ำนั้น ให้เกิดประโยชน์ไม่ปล่อยให้เกิดโทษกับตนและผู้อื่น จึงเมตตาจนไปท่วมคนอื่นเข้าไปด้วย หรือก็เบียดเบียนตนเอง พระอรหันต์เป็นผู้ควบคุมไฟควบคุมน้ำ ควบคุมอารมณ์ภายนอก ควบคุมสิ่งกระทบสิ่งที่ต้องดำเนินไปได้เป็นอย่างดี เพราะพระอรหันต์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้รู้การที่ควรและไม่ควร เป็นผู้รู้กฎเกณฑ์ของโลกเป็นผู้ควบคุมไฟควบคุมน้ำได้ ให้เกิดประโยชน์ เป็นผู้อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งอย่างแท้จริงแล้วไม่มีเปลี่ยนแปลง เป็นผู้ที่ดำเนินทุกอย่างไปตามกฎธรรมชาติ อย่างผู้รู้ตื่น และสามารถแบ่งแยกผิดชอบชั่วดีได้เป็นอย่างดี การทำสิ่งใดก็ตามจึงทำเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่โลกแก่วัฏสงสาร แก่ผู้คนดวงจิตทั้งหลายเท่านั้น พระอรหันต์ทั้งหลาย เป็นผู้ที่ถึงพร้อมแล้วด้วยคุณงามความดีไม่มีเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าหากว่าเรายังไม่เข้าใจ ในสภาวธรรมของการเป็นพระอรหันต์ เราก็จงอย่าคิดอย่าเพ่งโทษหรือตัดสินอะไร เพราะเราไม่รู้ไม่เข้าใจ ลูกพอจะเข้าใจเช่นนี้แล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟังนะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ